สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ เย็นวันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆ มาเอาต้น ใบเงิน ใบทอง ใบนาค ลงเข่งนะคะ เพราะว่ารากเขาเดินดีแล้ว ก็มาปลูกช่วงเย็นๆนะคะ ต้นไม้เขาจะได้พักตัวตอนกลางคืน พอช่วงเช้าต้นไม้ก็จะได้สดชื่นเลยนะคะ ไม้มงคลใช้ในพิธีมงคลต่างๆนะคะ อย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน พิธีทำน้ำพระพุทธมนต์นะคะ ตามความเชื่อของคนไทยนะคะ เป็น1ใน8อย่างของ มงคล8นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะเอามาปลูกลงเข่ง แม่ดอลล่าจะจัดวางทั้ง3ต้นอยู่ในเข่งใบเดียวกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มี นี่ค่ะ เข่งนะคะ เข่งที่รองด้วยเศษกระถางแตกนะคะ แล้วก็ ดินค่ะ ดินหมักใบไม้แม่ดอลล่าโกยมาแล้วค่ะ ผสมปุ๋ยคอกนะคะ ตัวนี้ดินปลูกนะคะ ตัวนี้ก็คือน้ำเอาไว้รดนะคะ เราก็จะมาปลูกกันเลยค่ะนะคะ อุปกรณ์พร้อม ทุกอย่างพร้อม การปลูกก็จะง่ายค่ะนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จ นี่ค่ะ นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เศษอิฐหักลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเทดินหมักใบไม้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าผสมปุ๋ยคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแม่ดอลล่าลองแล้วค่ะ ว่าเข่งเนี่ย ถ้าไม่เอาอะไรรองรอบขอบเขาเนี่ย ดินเขาก็จะไม่ออกนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ได้ดีด้วย ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ได้ดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอดีพอดี เสร็จแล้วเราก็ขุดเบ้านะคะ ขุดเบ้าให้พอเหมาะกับต้นไม้ที่จะปลูกนะคะ นี่ค่ะ แม่ดอลล่าจะ ปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ปลูก เงินทองนาคในเข่งใบเดียวกันนะคะ ค่ะ ล็อกนะคะ เวลาจะเอาออกจากถุงเราก็ต้องล็อกต้นไว้ ดูรากค่ะเพื่อนๆ รากพร้อมแล้วเนี่ยค่ะ พร้อมที่จะลงแล้ว ที่เอามาฝากนี่ชำไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ ใบเงินไทยนะคะ ใบเงินไทยก็สังเกตด่างเขาจะอยู่ด้านในนะคะ ถ้าใบเงินนอกลายด่างนี้จะอยู่ขอบนอกนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นสีเขียวค่ะ นะคะ ปลูกเลยค่ะ ดินเดิมเนี่ย ของเขาแน่นนะคะ แม่ดอลล่าจะบีออก แน่นมากแน่นตึ๊บเลยค่ะ เอาดินออกสักหน่อยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ขุดเบ้าเลยค่ะ ปลูกไปทีละอย่าง <laughs> ปลูกพร้อมกันไม่ได้ เอาเบ้าลง อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็โกยดินลงไป แล้วก็กดรอบๆเบ้านะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยจะทำแบบ เร็วๆรีบๆด่วนๆเนี่ยมันก็แบบ ในความเป็นจริงแล้วมันทำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าในโทรทัศน์เนี่ย ในทีวี หรือในคลิปวิดีโอต่างๆนี่เขาก็จะแบบ เร่งสปีดนะคะ ก็เหมือนจะทำง่ายทำได้เร็วทำได้แป๊บเดียวเสร็จเงี้ยค่ะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะคะเพื่อนๆ ไหนจะเคาะต้นไม้ ไหนจะเช็คดิน ไหนจะดูระบบรากนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าไม่ได้ตัดต่อวิดีโอเลยนะคะ คือ วิดีโอเนี่ยก็คือ รวดเดียวจบเลยค่ะ นะคะ อันนี้ใบทองนะคะ ดูราก พอต้นไม้มันเบียดกันเนี่ยเขาก็จะดันขึ้นแบบ สูงนะคะ ต้นเขาก็จะสูงขึ้น สูงแข่งกันนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าเอาดินออกดีกว่า ดินออกหน่อยนะคะ โอเค กดรอบๆเบ้าค่ะ นี่ นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เหลือต้นสุดท้ายคือใบนาคนะคะ ใบนาค อุ้ย เอาตกกระจายหมดเลย มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ฮะ เอาไป นี่ค่ะ <laughs> อึ่งน้อย อึ่งน้อยค่ะ ลายน่ารักเชียว อ่ะ อยู่ในนี้แหละ แอบอยู่แล้วกัน นี่ค่ะ รากเขาออกด้านข้างนะคะ นี่ ขุดเบ้าลงไป ก็จะปลูกตามใจตัวเองเลยค่ะ อยากปลูกอะไรตรงไหนเข่งแบบไหนยังไงอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นต้นไม้ของเราเองไงคะ ก็จะปลูกอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ นี่คือเข่งมงคล เห็นไหมคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ดอลล่าก็จะโรยดินปลูกลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อกลบหน้าเข่งนะคะ ต้นเขาก็จะแผ่ออกด้านข้างนะคะ คือ ในจินตนาการของแม่ดอลล่าคือต้นเขาจะแผ่ออกอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ จะได้ตามมโนภาพหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เติมดินปลูกลงไป อย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ การวางเข่งใบนี้ก็แม่ดอลล่าก็ช่วงเช้าเนี่ยก็จะให้เขาได้รับ แสงแดด ไม่ใช่ว่าช่วงเช้านะคะ พูดผิด ก็คือจะ วางเขาให้ได้ แสงแดดรำไรตลอดวันนะคะ ก็จะไม่วางกลางแจ้งนะคะ เสร็จแล้วแม่ดอลล่าก็จะเช็คนะคะ เช็คการระบายน้ำนะคะ ขั้นตอนการปลูกต้นไม้ของแม่ดอลล่าก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่ ปลูกใบเงิน ใบทองใบนาคนะคะ ในเข่งใบเดียวกันนะคะ เวลาเขาสูงขึ้น ต้นใหญ่ขึ้นเงี้ย เข่งใบนี้ก็จะเป็นเข่งมงคลเลยนะคะ <laughs> เข่งของไม้มงคลเลยนะคะ จะแย่งอาหารกันหรือเปล่า ก็มีสิทธิ์ค่ะ จะเบียดกันหรือเปล่า ก็มีสิทธิ์ค่ะ แล้วทำอย่างนี้ดีหรือไม่ ก็แล้วแต่ มุมมองของแต่ละคนนะคะ ถ้านักวิชาการก็จะบอกว่า มันไม่ดี ถ้าพ่อแม่มาดูก็บอกว่าใช้ไม่ได้นะคะ แต่แม่ดอลล่าอยากปลูกอย่างนี้ค่ะ ก็ทำเลยค่ะนะ <laughs> ไม่ได้ขวางโลกนะคะ แต่อยากได้แบบนี้ค่ะ อยากได้แบบนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆนี้จะแยกกระถางหรือว่าแยกเข่งก็ได้นะคะ ก็เพราะว่าทรงพุ่มเขาก็จะใหญ่นะคะ เขาจะแตกกิ่งก้านออกทั้งใบเงินใบทองใบนาคนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางถุงเงินถุงทอง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ย้ายกระถางให้ใบเงินใบทองใบนาคนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาโตได้ดีไหมสวยไหม เกิดการแคะแกรนเพราะแย่งอาหารกันหรือเปล่านะคะ ถ้าปลูกแบบนี้นะคะ ส่วนกระถางโน้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นใบเงิน เอ้ย ใบนาคเหมือนกันนะคะ แต่คนละเฉดกับตัวนี้นะคะ อันนี้จะออกสีม่วงใช่ไหมคะ ตัวนี้จะออกสีโอรส สีชมพูนะคะ อันนี้ก็ใบนาค อันนี้แม่ดอลล่าแยกกระถางลองดูนะคะ ให้เขาอยู่โดดๆเลยค่ะ นะคะ ก็ดินร่วนนะคะ ผสม ดินร่วนก็คือดินหมักใบไม้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวที่หมักไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ มาผสมกัน เสร็จแล้วรองก้นกระถางด้วยถ่าน หรือว่าเศษอิฐหัก หรือว่าเศษกระถางแตกนะคะ เพื่อการระบายน้ำที่ดี แล้วก็ กลบหน้ากลบเง่าด้านหน้าของเขาด้วยดินปลูกค่ะนี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาปลูก ใบเงิน ใบทอง ใบนาคไม้มงคลใช้ในงานมงคลนะคะ ตามความเชื่อของคนไทยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเสือใหญ่ชาแนลด้วยนะคะ แม่ดอลล่าก็จะมาเมาส์เรื่องการปลูกต้นไม้ เรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ให้ เป็นเพื่อน <laughs> กับเพื่อนๆทุกวันนะคะ แทบทุกวันเลยนะคะ บางวันก็คลิป บางวันก็2คลิปนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะสำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ